เอามาใกล้ๆจั่งสิเสียงจั่งสิเข้าลำโพง มานั่งตากแดด สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แดดดีดีกำลังอุ่นแล้วตอนนี้หนาวมันหนีแล้วกำลังอุ่น ฮ้อนเด้อบัดนี้นั่งตากแดดก่อนละฮ้อน ข้อยสิมาเฮ็ดคลิปหนึ่ง เอาเวลาว่างมาเฮ็ดคลิป มาเว้าเรื่องหนึ่งเรื่องนองให้ซุมเจ้าฟัง แก้เซ็งเนาะ เบิ่งแต่แมวหลายก็เบื่อเด้เนาะ เว้าเรื่องประสบการณ์ทำงานอยู่นี่เนาะ งานแรกตอนมาอยู่นี่ล่ะ มาอยู่ประเทศนี่ล่ะ งานแรกที่น้ำขิงอันนี้ เฮ็ดงานโรงแรม โรงแรมอยู่ในใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนาะ งานทำความสะอาด เป็นพนักงานทำความสะอาดห้องเนาะ เพราะว่างานอื่นเฮาบ่มั่นใจภาษาเฮาเนาะ เฮาทันได้เก่งภาษา เฮาบ่กล้าสมัคร งานแรกประเดิมด้วยการทำความสะอาด งานนี้เขาต้องการคนอยู่ตลอดเนาะ ไผไปสมัครก็ส่วนมากก็สิได้ เขาหาคน เขาต้องการคนอยู่ตลอด คนเข้าคนออก ข้อยก็ไปเฮ็ด งานหนักหนัก บ่สมกับเงินดอก บ่สมกับค่าแรงดอก งานหนัก บ่สมเมื่อย โรงแรมใหญ่ๆเนาะ ห้องหนึ่ง บ่แม่นห้องหนึ่งดอก มื้อหนึ่งเฮ็ดประมาณ 30 ห้องต่อมื้อ 30 ห้องต่อมื้อ ถ้าโรงแรมใหญ่เด้นี่ ถ้าโรงแรมน้อยประมาณ 10 กว่า 15 ห้อง 16 ห้องต่อมื้อประมาณนั้นเนาะ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดจนแล้วเด้ คล้ายๆรับเหมานี่ล่ะ เขาสิเอาห้องมาหารพนักงาน สิได้คนละจักห้องมื้อนั้น ไผแล้วก่อนกลับบ้านก่อนซี้นะ สองห้องเขาสิคิดให้เป็น 1 ชั่วโมง เขาสิบ่นับว่าทำงานเป็นชั่วโมงแบบชั่วโมงไปเท่าใดคิดเงิน บ่แม่นเด้ เขาสิเอาห้องมาหาร หารเป็นชั่วโมง สมมุติว่ามื้อนั้นเจ้าเฮ็ดไป 14 ห้อง เจ้าก็สิได้ 7 ชั่วโมงเนาะ หารสองเนาะ ก็สิเอาชั่วโมงนั้นมาคิดเป็นเงิน ตอนนั้นค่าแรงชั่วโมงละ 8 ชั่วโมงละ 8 เงินเขาเจ้าเนาะ ก็สิเอา 8 คูณเข้าไป 8 คูณ 7 นั่นล่ะคือค่าแรงที่สิได้จั่งซี้นะ สมมุติว่าสามห้อง ถ้าห้องเล็ก ถ้าห้องเล็กๆ ห้องน้อยๆนี่ มันสิมีห้องหลายห้องหลายไซส์เนาะ เขาสิให้สามห้องเป็น 1 ชั่วโมงซี้นะ เจ้าต้องทำเวลา ต้องเฮ็ดเร็วๆ แล้วเขาก็เร่งเฮา เร่ง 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 เร่งเด้ พวกตรวจห้องเนาะ เขาเรียกแม่บ้านเนาะ พวกนี้ก็โหดโหด หน้าโหด แล้วก็บ่ใจดีนำเฮาเด้ เขาสิจิกจิกเฮาจั่งซี้นะ เร่งให้เฮาให้เสร็จเร็วๆ เพราะว่าเขาอยู่แค่บ่าย 2 เนาะ เขาสิฟ้าวตรวจห้องฟ้าวเมือซี้นะ เขาสิเร่งเร่งเฮาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ซี้นะ บางเทื่อได้แล่นเฮ็ด แล่นเฮ็ดให้ทันเวลา พอแล่นแล้วมันก็บ่สะอาดเนาะ แล่นทำความสะอาด พวกนี้ก็เร่งก็เป็นตาซังตาซังดอก พวกตรวจห้องนี่ ด่าจิกคือหยัง เป็นตาซังคือเฮาเป็นทาสนี่บางเทื่อ ไปเฮ็ดมาหลายโรงแรมเนาะ เฮ็ดมาสองสามโรงแรมนี่ล่ะ แต่ส่วนมากสิเป็นโรงแรมใหญ่จั่งซี้เนาะ บัดนี้ไปเจอโรงแรมหนึ่ง อันอยู่ใจกลางเมืองเลยเด้ ใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ต โรงแรม 5 ดาวเลยล่ะ ว่าเถาะ ใหญ่ๆ คนก็สิมาพักหลาย พวกสายการบินต่างๆ ประเทศต่างๆ เขาสิมาพักอยู่หั่นเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใจกลาง ศูนย์ช้อปปิ้งเนาะ ย่างออกมาก็คือย่างช้อปปิ้งเลยจั่งซี้นะ ส่วนมากพวกอันสายการบิน พวกกัปตัน พวกแอร์หยังเขามาพักจั่งซี้นะ พวกนักท่องเที่ยวก็มาพักเยอะ นักท่องเที่ยวประเทศต่างๆ ต่างชาติก็หลายมาพัก มีหลากหลายประเทศเนาะมาพักอยู่หั่น โรงแรมสุดท้ายที่ข้อยไปเฮ็ดโรงแรมอันนั้นล่ะ โรงแรมใหญ่เลยล่ะ หรูพร้อม บัดนี้อันห้องก็หลาย บัดนี้เฮ็ดมื้อหนึ่ง 30 ห้อง คิดเบิ่ง วันละ 30 ห้อง ผ้าห่มหนาๆ เนาะ หน้าหนาวยกจนปวด จนเจ็บแขน จนยกบ่ขึ้นเนาะ เปลี่ยนผ้าห่มเนาะ เปลี่ยนปลอกผ้าห่ม ผ้าห่มมีแต่ผ้าห่มหนาๆ จั่งซี้ จนเจ็บแขน บัดนี้ก็อัน เขาก็เร่ง เขาได้เร่งคือกัน ทุกโรงแรมนี่เร่ง เร่งพนักงานเลยเด้ เร่งแต่อยากให้สะอาด มันจะมาสิสะอาดเนาะ เฮ็ดงานเร็วๆ บัดนี้อัน เจ้านายบริษัทที่ไปเฮ็ดนี่ เขาสิเป็นบริษัทรับเหมาเนาะ บ่แม่นของโรงแรมเด้ บริษัทรับเหมาข้างนอก รับทำความสะอาด แล้วก็ไปเหมาเฮ็ดตามโรงแรมซี้นะ รับเหมาแล้วก็เอาหาพนักงานไปเฮ็ด บ่แม่นของโรงแรมโดยตรงเด้ ซุมข้อยก็ไปเฮ็ด อันเจ้าของบริษัทนี่เป็นคนอันเมืองแขก ประเทศแขกเป็นเจ้าของ ตัวอักษรอับ คำแรกนี่อับ ชื่อประเทศนะ อับ ฮู้อยู่ตั๋วเนาะ อับ แขกเป็นเจ้าของอะนะ ซุมข้อยก็ไปสมัครแล้วเขาก็เอาเลย เขามัก แต่ว่าคนไทยเนี่ยเขามัก เขาบอกให้หาเพื่อน หาหยัง มีเพื่อนรู้จักเพื่อนบอกมาสมัครเลยเด้อ สมัครปุ๊บเขาก็เอาปั๊บ ก็ไปเฮ็ด เขาก็ส่งเขาไปเฮ็ด เขาก็ประชุมทุกเช้าเนาะ บัดนี้อัน ก็มีคนไทยสองคน ข้อยกับหมู่ข้อยที่ไปเฮ็ดอยู่หั่นเนาะ อันหมู่ข้อย อัน ซุมข้อยไปใหม่ เป็นเด็กใหม่ว่าซั่นเถาะ มาโลดทันได้มีล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์มันบ่ว่างเนาะ เขาก็เลยให้ไปวางไว้ตรงอันห้องออฟฟิศเอกสารเนาะ ตู้เอกสาร กระเป๋าเงิน กระเป๋าอิหยังอยู่ในหั่นล่ะ เอกสารสำคัญล่ะ ในอันกระเป๋าถือเอาล่ะ ก็ไปวางแหย่ไว้ อันพนักงานที่ประชุมน่ะ เขาก็เหลียวเห็นเนาะว่าซุมข้อยวางกระเป๋าไว้ไส บัดนี้อัน เพื่อนร่วมงานในหั่นส่วนมากมีแต่แขก แขกประเทศเขาเจ้านั่นล่ะ ที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดงานนำกันเนาะ บักอันหนึ่งมันมึน มันซังหมู่ข้อย มันมักกัดกันอยู่แล้วนะ มันซังบ่ถืกกัน มันเลยแกล้ง ซุมข่อยพอลงไปเฮ็ดงานแล้ว พอได้เอาคุเอาเครื่องทำความสะอาดไปประจำชั้นไผชั้นมันแล้ว สงสัยมันหลอยคืนมา มันลักเอาเงินหมู่ข่อย ยังว่าบักอันนี้ บักอ้วนนี่ อ้วนๆดอก มาลักเอาเงิน ของข่อยมันบ่ลักดอก เพราะว่าข่อยบ่พกเงินหลาย ข่อยสิพกไปแค่เฉพาะค่ารถเนาะ เพราะว่าข่อยฮู้อยู่สถานการณ์แบบนี้ ข่อยสิบ่ถือเงินหลาย แม่นหายก็คือบ่เสียดายนะ แต่ว่าหมู่ข่อยบ่รู้มันพกเงินไปหยังกระดักกระดอ มันว่ามันพกมาหลายร้อย มันว่า หลังจากที่หายแล้วเนาะ บัดนี้พอเลิกงานแล้ว มาเบิ่งกระเป๋า หมู่ข่อยเลยโวยวายว่า เฮ้ย เงินกูเหี่ย เพิ่นว่า เงินฉันหายหลายร้อยอยู่เด้ ทั้งเงินดอลลาร์ ทั้งเงินปอนด์ เพิ่นว่า เอ้า เจ้าคือพกมาหลายแท้ ซั่นดอก เงินข่อยเหี่ย เลยโวยวายกับหัวหน้า พวกนั้นก็เลิกงานไปเบิดแล้วเด้ คือไผแล้วก่อนกลับก่อนเนาะ บัดนี้เพิ่นก็คล้ายๆว่าอยากโยนใส่กันนะ อยากให้ว่าโยนคนไทยโยนใส่คนไทยจั่งซี้นะ เพราะว่า เอา ซุมเจ้าวางกระเป๋าไว้นำกัน ซุมเจ้าฮู้ตั๋วว่ากระเป๋าอยู่ไส ของจั่งกล้าหายจั่งซี้นะ ประมาณนี้แหม ก็เลย เออ ซั่นดอก พยายามสิโยนใส่กันน่ะนะ เพราะว่าคือคนอื่นก็เห็นว่ามันว่าซุมข่อยสองคนฮู้กันว่ากระเป๋าอยู่ไสเนาะ เพื่อนร่วมงานอื่นก็เหลียวเห็นนะว่าซุมข่อยวางไว้ไส เพราะว่ายืนประชุมอยู่หน้าออฟฟิศมื้อนั้น ยืนกันหลายคนก็เห็นอยู่หั้นนะ บัดนี้มื้อใหม่มา พอฮู้ว่าเงินหาย เพราะบักอ้วนน่ะคือมันกลับไปแล้ว หลังจากเลิกงานว่ากว่าสิแล้วก็มืดๆแล้วเนาะ กว่างานสิแล้ว มื้อใหม่มาบักอันนั้นบ่มาเฮ็ดงานเว้ย เพราะว่าข่อยฮู้อยู่ว่าเขามักทะเลาะกัน ข่อยก็เลยว่า เจ้าสงสัยไผในนี่ เจ้าสงสัยไผบ่ ข่อยฮู้ ข่อยสงสัยอยู่คนหนึ่ง ข่อยว่าซี้ ฮู้บ่มื้อนี้บักอ้วนมันบ่มาเฮ็ดงาน มื้อใหม่นะ มื้อใหม่ที่ไปเฮ็ดงานอีกซี้นะ มันก็เลยคิด หมู่ข่อยก็เลยคิด เออ สงสัยสิแม่นอยู่ เพิ่นว่า สงสัยแล้วเด้อ ซั่นดอก มื้อถัดมาบ่มาเฮ็ดงานแม่บักอันนั้น ลางานนั่นแหม ก็เลยสงสัยบักอ้วน เพราะว่ามันบ่ถืกกันอยู่แล้ว มันมักเถียงกันกับหมู่ข่อย มันเลยแกล้งจั่งซี้นะ แกล้งลักเงิน มื้อใหม่มาบ่มาเฮ็ดงาน น่าสงสัยบ่เจ้าว่า หมู่ข่อยก็เลยโทรไปบอกผัว โทรไปฟ้องผัว ให้แจ้งตำรวจซี้นะ ก็เลยแจ้งตำรวจ แต่ก็จับบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาบ่มีหลักฐาน เพียงแค่สงสัยเนาะ จากนั้นหมู่ข่อยมันก็สูนเนาะ มันก็บ่มาเฮ็ดงานเลย มื้อถัดไปบ่มาเฮ็ดงานเลย มันสูน ข่อยก็เฮ็ดงานต่อไปอีกหลายเดือนอยู่ หลังจากนั้นข่อยก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เหลือข่อยคนไทยคนเดียวเฮ็ดงานต่อไป บัดนี้หัวหน้าก็ โอ้ย คัก มันสิมีหัวหน้าตรวจห้องเนาะ มีหัวหน้าประจำแต่ละชั้น คอยตรวจห้อง หลังจากที่เฮาทำความสะอาดแล้ว เขาสิมาตรวจว่าสะอาดเรียบร้อยบ่สะอาดจั่งซี้นะ มาตรวจความเรียบร้อย หัวหน้าประจำชั้น เขาสิมีคีย์การ์ดของเขาเด้ เขาสิเข้าไปได้ทุกห้อง คือแต่ละคนสิมีคีย์การ์ดเนาะ เข้าห้องได้ เข้าห้องลูกค้าจั่งซี้นะ หัวหน้านั่น หัวหน้าผู้ชายเด้ เป็นแขกคือกันนี่ล่ะ เพิ่นสิเข้าไปตรวจห้องก่อน ก่อนที่ซุมข้อยสิมาถึงห้องเนาะ เพราะว่าซุมข้อยต้องไปเตรียมรถเข็น เตรียมผ้าขนหนู เตรียมเครื่องทำความสะอาดใส่รถจั่งซี้นะ เข็นรถไผรถมัน พอย่างมาถึงชั้นที่เจ้าของสิเฮ็ด เห็นแต่หัวหน้าย่างเข้าออกห้องนั่นห้องนี้ มันไปหาอิหยังซะดอก คือตัวเฮาน่ะทันได้เข้าไป แต่หัวหน้าเข้าไปก่อนแล้วซี้นะ เข็นเข้าออกห้องนั่นห้องนี้ รูดการ์ดเข้าไป พอข้อยเข้าไปก็ เอ๊ะ สงสัยเป็นหยังคือบ่มีทิป ปกติเขาสิวางทิปไว้เนาะ ห้องใดที่เช็คเอาท์ออกนี่คือ ส่วนมากเขาสิวางเงินทิปไว้ให้พนักงานทำความสะอาดเนาะ บ่ไว้หมอนก็ไว้โต๊ะจั่งซี้นะ แล้วแต่ศรัทธาเขาสิให้เนาะ แต่รู้สึกว่าห้องที่เช็คเอาท์นี่บ่มีจักบาท สังเกตเนาะ หลายห้องก็คือบ่มีเงินเหลือวางอยู่หั้นเลย ก็เลยฮู้ไตเลยว่าแต่ว่าหัวหน้าเขาไปเก็บเอาเงินก่อนแล้ว ก่อนพนักงานทำความสะอาดแล้ว คือเขาฮู้อยู่ไงว่าต้องได้ทิปเนาะ ว่าบางคนนั่นมาจากอเมริกา เขาให้เทื่อละแบงก์ 10 แบงก์ 20 เงินดอลลาร์จั่งซี้นะ แต่ละมื้อถ้าเฮาเก็บเงินทิปทันนี่ก็ได้หลายบาทอยู่เด้ ได้หลายสิบอยู่เด้ แต่ว่าหัวหน้าเขาไปหาเก็บเอาก่อนเบิด หัวหน้าประจำชั้นน่ะ ประจำแผนกนะ คักบ่เจ้าว่า เป็นตาซัง ตาซัง นิสัยเสียอีหลีเด้ซุมนี้ ห้องเขาเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่เนาะ มันเข้าไปสูบบุหรี่อยู่ในห้อง เพราะคือมันบ่มีห้องให้นั่งพักสูบจั่งซี้นะ ระหว่างเฮ็ดงานมันอยากสูบนี่ มันเข้าไปสูบอยู่ในห้องลูกค้า ห้องที่เขาเช็คเอาท์ออก มันสิเข้าไปนั่งสูบ บัดนี้พอเฮาไปถึงห้องนั้นที่สิทำความสะอาด เฮาสิเคาะก่อนเด้ เผื่อมีลูกค้าอยู่ในห้องซี้นะ เฮาสิเคาะแล้วก็ฮ้องลูกค้าก่อนว่าเฮาสิเข้ามาทำความสะอาดเนาะ เคาะ เอ๊ะ เปิด รูดการ์ดก็เปิดบ่ได้ ที่แท้มีคนอยู่ในหั้น เฮาก็เคาะสองเทื่อ บักหัวหน้าแล่นออกมาเปิดประตู เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นว่า เดี๋ยว เพิ่นว่าหั่น เห็นแต่บุหรี่อยู่ในปากอยู่ สูบบุหรี่แหม สูบบุหรี่ทันได้แล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นว่า ข้อยก็เลยบ่เข้าไป เลยถ่ามันสูบแล้วจั่งออกมา มันก็ออกมา มันก็เปิดหน้าต่าง มันก็กลิ่นบุหรี่ออกห้องนั้นนะ เขาเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่เนาะ อยู่ในห้องนั้นมันสิมีป้าย แต่เจ้าของไปลอยสูบนี่เป็นตาซังบ่ เจ้าว่าบ่ เจ้า โอ้ย ข้อยออกแล้ว ข้อยอยากสิเขียนจดหมายไปฟ้องโรงแรมอยู่ ข้อยอยากแกล้งมันนะ ข้อยซังนะแหม นิสัยเสียบ่ เจ้าว่า ถ้าแม่นข้อยเขียนไป รับรองว่าได้ถูกยกเลิก บริษัทถูกยกเลิกทั้งทีมแน่นอน เปลี่ยนบริษัททำความสะอาดแน่นอน นิสัยเสียอีหลี ไปสูบอยู่ในห้องเขาห้ามแหม พอมันออกแล้วแล้วก็ข้อยก็ไปทำความสะอาดเนาะ เงินก็ไปหาเก็บเอาก่อน พนักงานไปเก็บเอาก่อนลูกน้องนะ เงินทิปที่พนักงานทำความสะอาดน่าสิได้จั่งซี้นะ บาทสอง ข้อยก็ทนเฮ็ดเด้ ข้อยรู้สึกบ่ดี เฮ็ดงานอยู่หั้นรู้สึกบ่ดีปานใด รู้สึกว่าเขากดๆจั่งซี้นะ แต่เขาอวยคนชาติเดียวกันจั่งซี้นะ เพราะว่าส่วนมากมีแต่แขกจั่งซี้นะ มีไทยมีข้อยคนเดียวคนไทยช่วงนั้น นอกนั้นก็โรมาเนียนก็บ่กี่คน แล้วก็คนชาวผิวสีเนาะ อยากกดๆจักหน่อยดอก แต่ว่าคนชาติเขา เขาสิอวย เขาสิช่วยเหลือจั่งซี้นะ เขาสิบ่ฮ้ายบ่ว่าเดะ เขาสิเว้านำดีดี แต่ว่ากับคนอื่นน่ะ เขาสิกดแล้วก็เว้ากดๆคมๆแหม บ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยดีนำปานใด ข้อยก็ทนเอาเนาะ ทนเฮ็ด ทนเฮ็ดอยู่ประมาณ 4 เดือนนี่ล่ะ คืองานอันนี้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเมื่อย เมื่อยอีหลีเด้ กว่าสิได้เงิน 800 เนาะ เฮ็ดแบบสุดๆ เมื่อย มันงานหนักหนักหนัก รู้สึกว่าหนักกว่าหมู่เท่าที่เคยสัมผัสงานที่ผ่านมาเนาะ หนักที่สุด แล้วก็รายได้บ่สมความเมื่อยซี้นะ บ่สมเมื่อยรายได้ พอลาออกแล้วก็ โอ้ย บอกเจ้าของนะ คือสิบ่เฮ็ดงานนี้อีกแล้ว คือสิบ่แตะอีกแล้วงานทำความสะอาดโรงแรมนี่ หลายคนอาจสิเจอหม่องดีนะ แบบว่าโรงแรมน้อยๆอาจสิบ่หนัก บ่เคร่ง บ่มาเร่งเฮาปานใดเนาะ แต่ว่าถ้าโรงแรมใหญ่ระดับ 5 ดาวนี่ ค่อนข้างสิเนียบอยู่ บางเทื่อก็ตรวจใส่ถุงมือขาวๆมาลูบจั่งซี้นะ ถ้าห้องใดห้องดีๆในห้อง ห้องสูทบ่เขาฮ้อง เขาสิตรวจละเอียด เช็ดเบิดทุกซอกทุกมุมจั่งซี้นะ เส้นผมเส้นเดียวก็บ่ให้หลงเหลือจั่งซี้นะ แล้วก็ถ้าเห็นถ้าเจอเขาก็ด่า ด่าเฮาด่าจิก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 เลยเด้ พวกหัวหน้าแม่บ้านนะแหม รู้สึกว่าสิคล้ายๆกันทุกหม่องเลย หัวหน้าแม่บ้านโหด โหดโหด หน้าตึงแบบบ่เป็นมิตรกับพนักงานทำความสะอาดปานใดเนาะ พนักงานน่ะก็เปลี่ยนหน้าอยู่เรื่อยดอก คนเข้าคนออกคือว่าล่ะ คนทำงานบ่ทนเนาะ มันบ่คุ้มเมื่อย งานแบบนี้บ่คุ้มเมื่อย แล้วก็บาดเจ็บพร้อมจั่งซี้นะ ขัดกระจกเนาะ คิดเบิ่งห้องน้ำกระจก เทิงกระจกเทิงฝาผนังห้องอาบน้ำเนาะ บ่ให้มีเม็ดน้ำจั่งซี้นะ บ่ให้มีเม็ดน้ำ ให้สะอาดเกลี้ยงเงา แต่ว่าถ้าว่าคนไทยเขาก็มัก เขามักมักเด้ คนไทยทำงาน เขาสิมักคนไทยทำงานแหม เขาเจ้าว่าคนไทยทำงานดีจั่งซี้นะ ทำงานตั้งใจ ทำงานเรียบร้อยพร้อม ข้อยไปเฮ็ดงานไสนี่ถูกย้องตลอดเลย บ่ได้ว่าย้องเจ้าของเด้ หัวหน้าสิพอใจเลิศ ทั้งๆที่ข้อยก็บ่เคยทำความสะอาดมาก่อนหรอกว่า แต่ว่าตั้งใจทำงานนะ แล้วก็ทำงานเรียบร้อยนะ บ่ บ่ซกมกเซกเมกอะนะ ถ้าคนชาติอื่นเขาก็บ่ค่อยเรียบร้อยปานนี้เนาะ ทำงานบ่เรียบร้อยบ่เนียบบ่เรียบร้อยมีญาติพี่น้องจากมีเพื่อนบอกมาสมัครแหน่เด้อเขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ เขาเสียดายเลิศข้อยออกจากงานเขาเสียดายยังว่าหัวหน้าก็ดีดีดอกอัน หัวหน้าบริษัทเก่านั่นดี บัดนี้เปลี่ยนมาบริษัทแขกอะเขาก็ดีนำเราอยู่หัวหน้าบางคนเขาก็ดีอยู่แต่ว่าอัน เขาหั้นอยากกดๆดีนะเพราะว่าคือว่าล่ะมันผู้ชายมันก็สิดีกับผู้หญิงเนาะมัน มักสาวไทยเนาะมันก็สิดีหัวหน้าแขกอะนะแขกมันมักผู้หญิงไทยเนาะ แลมเห็นก็โอ้ยเจ้ามาแต่ไสอั่นทักทายเนาะอั่นเห็นเฮา คนไทยว่ามาสวัสดีเอาเลิศแหมอั่น โรงแรมที่ข้อยไปเฮ็ด5 ดาว เทิงอั่นคนผิวสีเทิงโอ้หลากหลายเชื้อชาติเทิงแขกเทิง ฟิลิปปินส์ ตามข่อยเห็นหน้าข่อยเขาหยุดเลยเขาย่างกายลากกระเป๋าสิเข้าห้องเนาะอันข่อยทำความสะอาดอยู่อันเขาเห็นข่อยเขาแล่นมาถามเลยอัน เจ้าอยู่ประเทศใดอันคนไทยบ่เลิศ ยกมือไหว้ข่อยเลยยังว่าข่อยคือยกหัว ยกมือไหว้ขออันขอจับมือนะ shake hand แหม อันบางเทื่อก็ฮ้องใส่แต่เฮาเด้อัน เฮาอยู่โซนนั่นล่ะอยู่ชั้นเนาะอันบ่าวแขก สจวตเป็นเขาเห็นคนไทยเขามักคนไทยจั่งใดพวกแขกนี่อัน เจ้าเป็นมุสลิมอยู่บ่ถามข่อยเนาะพวกอันสายการบินก็มาพักเยอะไทยแอร์เวย์ก็รู้สึกว่าสิมาพักอยู่แถวนั้นอยู่นะคิดว่า พวกอินเดียจั่งซี้ก็เยอะ นักท่องเที่ยวอินเดียจั่งซี้นะถ้าอันคนอินเดียเขามาพักนี่โอ้ยห้องเละเลย เขาซื้ออาหารเขามากินในห้องสินะ ซื้ออาหารแล้วก็ดื่มชา ซื้ออันของฝาก กระทิมอันถุงช้อปปิ้งกระดาษหยังกองเต็มเต็มห้องยามเขาสิเช็คเอาท์นี่ อันเตรียมใจไว้เลยถ้าห้องใดอันแขกมาพักนั่นมื้อเขาเช็คเอาท์นี่เขาช้อปปิ้งเนาะ ช้อปปิ้งแล้วกระเป๋าอันเศษกระดาษที่เขาห่ออัน ห่อเครื่องที่เขาซื้อละเต็มหนึ่งแบบว่าอัน คิดแต่ว่าเฮาทำความสะอาดเขาสิอัน ให้เฮาเฮ็ดให้สมราคาจั่งซี้นะแบบถิ่มระเกะระกากระจายอยู่นำพื้นจั่งซี้โอ้ย เงินทิปก็บ่ให้จักบาทบ่ค่อยให้ทิปดอกพวกแขก แล้วก็ เฮ็ดห้องสกปรกจั่งซี้นะ นี่ล่ะคืออันประสบการณ์ทำงานโรงแรมเนาะ ก็เลยคือสิบ่ได้ อันนั้นอีกละข้อยบ่สนแล้วงานโรงแรมคุมื้อภาษาได้แล้วเฮ็ดงานอื่นก็บ่ยากนะบ่อึดงาน แล้วก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะอันขอบคุณที่เข้ามาฟังเด้อกดติดตามให้เด้อจ้าสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อ